สวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน โดยเฉพาะพรรคการเมือง และก็นักต่อสู้รุ่นหลัง ซึ่งได้มาร่วมคารวะ นะฮะวีรชนคนเสื้อแดงในวันนี้ด้วย เราวันนี้เป็นวันวาระครบรอบ 13 ปี ดิฉันเป็นประธานนปช.เมื่อวันที่ 1 ธันวาปี 2553 ในปีนั้นเลย นะคะเราจัดงานรำลึกวีรชน พร้อมกับการชุมนุมใหญ่ทุกปี ในช่วงแรกทุกเดือน นะคะ จัดจนกระทั่ง ครั้งสุดท้ายที่อักษะ เมื่อวันที่ 10 ถึง 19 พฤษภาคม หลายคนในที่นี้จะไม่เคยเห็นภาพ งานรำลึกวีรชนของเราแต่ละครั้ง เราไม่ต้องพูดถึง วีรกรรมของเขาก็ได้เอางานรำลึกทุกครั้ง นะ ภายใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในยุคนั้นเราสามารถจัดงานรำลึกและทวงความยุติธรรมได้ผู้คนนับหมื่นนับแสนไม่ว่าจะเป็นราชประสงค์หรือว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากการเป็นประธานปี 53 ในเดือนธันวา แล้วมาสิ้นสุดเอาเดือน 15 มีนาคม 57 พออาจารย์ธิดาไม่ได้เป็นประธานแค่เดือนเดียว2 เดือน รัฐประหารก็เกิดขึ้นเลยนะ <laughs> ฉลองนะที่ไม่ได้เป็นก็คือ 22 พฤษภา นะเราประกาศครบวาระเมื่อ 15 มีนา 2557 แต่อาจารย์อยากจะบอกว่า ตลอดมาเราจัดงานยิ่งใหญ่ และเราไม่ได้จัดงานอย่างเดียว ไม่ได้มารำลึกและไม่ได้มาพูดเรามีกิจกรรมในการทวงความยุติธรรม ที่เห็นเป็นรูปธรรมคือคดีความคืบหน้า คดีที่เราฟ้องร้องผู้ฆ่าผู้สั่งฆ่า การปราบปรามประชาชน นะแล้วก็มีการดำเนินคดีเขาก็ดำเนินคดีกับเรา เราก็ดำเนินคดีกับเขาในช่วงปี 54 เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมาเป็นลำดับ แต่เราไม่ได้จัดงานรำลึก เพื่อสดุดีวีรชนอย่างเดียวเรามีกิจกรรม และเรากำลังจะบอกว่าในเวลานี้ เราก็ไม่ได้หยุดนิ่ง แม้จะมีความจำกัดในหลายด้าน แต่เราพยายาม ที่จะมีรูปธรรมในการทวงความยุติธรรม แม้บรรยากาศมันจะยากลำบากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังปี 57 อีกไม่กี่วันครบ 9 ปี นะของการยึดอำนาจจากประชาชน ตั้งแต่วันที่ยึดอำนาจ การทวงความยุติธรรมเนี่ย นะคดีความถูกแช่แข็ง แล้วก็ถูกเบี่ยงเบน ในชั้นต้น ไม่ได้ทำสำนวนไต่สวนชันสูตรพลิกศพ 62 คดี ที่ทำสำนวนชันสูตรไต่สวน พลิกศพเนี่ยมีการไต่สวน 33 คดีพบว่า ศาลบอกมาเลยว่า 17 ราย เป็นการตายที่ถูกจากเกิดจากกระสุนของเจ้าหน้าที่รัฐทหาร อันนี้เป็นการบอกตรงๆเลย อีก15 รายบอกไม่รู้มาทางไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการบอกว่า หลังมีการรับอาหารตายที่เดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ว่าผลการไต่สวนออกมาต่างกันไม่เป็นไร 17 คดีบอกว่า มาจากเจ้าหน้าที่รัฐทหารชัดเจนรู้กรมกองต่างๆหมด แต่ในที่สุด เมื่อมีการฟ้องร้อง เอาผิดอาญานักการเมืองไม่ได้ เอาผิดทหารไม่ได้ นะกระทั่งเราไปดิ้นรน ในปี 55 อาจารย์ธิดา ไปศาลอาญาระหว่างประเทศ จนกระทั่งอัยการเดินมาที่นี่ นะเพราะเราบอกเขาว่าคนตายน้อยจริง จำนวน100แต่นี่มากที่สุดของประเทศนี้แล้วนะ แต่ว่ามันตายซ้ำซ้ำซ้ำ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในแผ่นดินนี้ คนสั่งฆ่าคนฆ่า ตั้งแต่ปีไหนพศไหน16 19 35จนกระทั่ง53ลอยนวลพ้นผิดรัฐประหารก็พ้นผิด ปราบปรามประชาชนก็พ้นผิด คนที่ถูกดำเนินคดีกลายเป็นประชาชนมือเปล่า ดังนั้น ถ้าถามว่าเราเอาแต่จัดงานรำลึกหรือเปล่าไม่ใช่ เราทำมาตลอด กระทั่ง แม้ว่าเราจัดอย่าง ในที่ การจัดการชุมนุมไม่ได้ แต่เราดำเนินการดังนั้นดิฉันอยากจะบอกว่าขณะนี้เรามีข้อมูลหมด ว่าคนตายทั้งหมด นะ มีการไต่สวนชันสูตรอย่างไรตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ มาเอาที่ UDD News ได้ เราดำเนินการหมดและเราได้ส่งมอบขณะนี้ ให้กับหัวหน้าพรรคการเมือง ฝ่ายค้าน เราดำเนินการไปที่ผบ.ตร.ไปเรียกร้องว่า คุณอยู่ยังไง13 ปี คุณไม่ทำไต่สวนชันสูตรพลิกศพกระทั่งศพทหาร คุณก็ไปทำ นะ ศพนายทหารนายพลนะอย่างเช่นพลเอกขัตติยะสวัสดิผล ก็ไม่ได้ ไม่มีการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ13 ปีมาแล้ว DSI เราก็ไป เขาก็ไม่มีคำตอบกลายเป็นว่า300 กว่าคดีที่เกี่ยวข้อง เขามาฟ้องประชาชนเป็นร้อยๆคดีแต่ไม่มีสักคดีที่ DSI ฟ้อง ดังนั้น เราเดินไปหลายที่แล้ว เราจึงมีวันนี้และเราต้องขอบคุณ เพราะว่า เราได้เดินไปที่รัฐสภา ไปพบฝ่ายค้านในรัฐสภา วาระนี้เป็นวาระพิเศษ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสำหรับประชาธิปไตยที่ ไม่ใช่แม้แต่ครึ่งใบ ประชาธิปไตยที่เขาจะบอกคนละครึ่งก็ไม่ใช่ นะคะแต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีความคืบหน้าระดับหนึ่ง เราก็ต้องขอขอบคุณพรรคการเมืองทั้งหลายที่ ให้การต้อนรับให้เกียรติ เราเป็นอย่างดี ในนั้นเรามีข้อเสนอ8 ข้อ 3 ข้อ เป็นข้อที่ เกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดง ซึ่งเราเข้าใจว่า ในที่นี้น่าจะได้มาแล้ว ซึ่งก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็คือติดตามเพราะเรามีข้อมูลหมดแล้ว เพื่อจะให้การดำเนินคดีเดินไปได้ นะคะแล้วก็ ให้ทหารกับนักการเมือง ขึ้นที่ทำคดีอาญาต่อประชาชน พลเรือนให้ขึ้นศาลพลเรือนเหมือนประชาชนทั่วไปไม่ต้องมีอภิสิทธิ์แบบทหารขึ้นศาลทหาร นะทหารยิงประชาชนขึ้นศาลทหาร นะแล้วก็นักการเมืองสั่งฆ่าประชาชนก็ไปขึ้นศาลนักการเมืองปปช.บอก ทำตามหน้าที่จบ นี่ยกตัวอย่าง นะคะเพราะฉะนั้น วันที่10 ธันวาเราจึงจำเป็นต้องตั้งคณะประชาชนทวงความยุติธรรมดังที่พวกเรารู้อยู่แล้วเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ เพราะพวกเราส่วนหนึ่ง ต้องไปทำหน้าที่ในพรรคการเมือง แต่อาจารย์ธิดา อยู่ขาประชาชนมาตลอด ไม่เคยคิดจะไปอยู่ขานักการเมือง อยู่ขาเวทีนอกเวทีรัฐสภา อยู่กับพี่น้องประชาชน และก็พร้อมที่จะสนับสนุนเวทีรัฐสภา เพื่อที่จะให้ เกิดการทวงอำนาจคืน สำหรับประชาชนขึ้นมาได้นั่นก็คือมีระบอบประชาธิปไตยจริงเพราะเราจะทวงความยุติธรรมมันไม่มีทางเป็นไปได้ และมันจะไม่มีทางถูกต้องว่าจะเป็นความยุติธรรมของประชาชน ถ้าระบอบการเมืองไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นคู่กับการทวงความยุติธรรมคือเราต้องทวงอำนาจประชาชนคืนมา และนี่คือสิ่งที่เรา ได้ประมวลในอีก5ข้อ เพื่อที่จะนำเสนอต่อพรรคการเมืองไม่ใช่แต่เพียงคดี ของคนเสื้อแดงอย่างเดียว เพราะความยุติธรรม มันเป็นของผู้ปกครองและมันเป็นของระบอบ ถ้าเป็นความยุติธรรมของผู้ที่ถูกกระทำของผู้ถูกปกครอง ผู้ถูกปกครองต้องมีอำนาจจริง มิฉะนั้นคุณก็จะได้ ความอยุติธรรมและดังที่หลายคนพูดว่าเมื่อมีความอยุติธรรมเกิดขึ้น การทวงและการต่อสู้เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมมันจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ไม่เลิกจนกระทั่งบัดนี้ เพราะนั้นวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณนะฮะว่า เรา ในนามประชาชนนอก เวทีรัฐสภา เราจะให้ประชาชนได้รับฟัง และก็ทัศนะ ของพรรคการเมือง หลังจากที่เราได้ไปพบมาแล้ว เพื่อ เป็นขวัญ เป็นกำลังใจ ของนักต่อสู้ ว่า เขาจะต่อสู้นอกเวทีรัฐสภาอย่างไม่เดียวดาย และก็เพื่อเป็น สิ่งที่บอก กับผู้ที่ต่อสู้ในเวทีรัฐสภาว่า ประชาชนก็จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยด้วยเช่นกัน เราไม่ขออะไร มากไปกว่า ให้เอาอำนาจประชาชนคืนมา แล้วเมื่อนั้นความยุติธรรมของประชาชนก็จะเกิดขึ้น แต่ตราบใดอำนาจประชาชนยังไม่ได้คืนมามันไม่มีทางที่ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ นะเพราะนั้นฉันก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าอาจจะใช้เวลานานไปนิดหนึ่งนะฮะก็ ขอขอบพระคุณแล้วก็หวังว่า เมื่อ ประชาชนได้ฟังสิ่งที่พรรคการเมืองพูดในวันนี้ ก็จะได้ไปพิจารณา และก็อาจจะมีคำถามต่อไปส่งต่อไปยังพรรคการเมือง เพราะ ประชาชนต้องติดตาม คนเรานั้น อย่าเชื่อแต่ที่คำพูด คำพูดเปลี่ยนแปลงได้ใช่เปล่า แต่ต้องดูการกระทำและต้องตรวจสอบ ตรวจสอบนักต่อสู้ ตรวจสอบนักการเมืองตรวจสอบพรรคการเมืองว่าคุณเป็นพรรคการเมืองและนักการเมือง ที่บอกว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยจริงแท้แค่ไหน เราพร้อมที่จะสนับสนุนนะสำหรับเราแล้วก็คือพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย นะในส่วนของคนเสื้อแดง ดิฉันเชื่อว่า มีหัวใจแบบเดียวกันเพราะว่านิยามของคนเสื้อแดงที่มีคนตั้งคำถามคืออะไร คือผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรม ถ้าคุณรักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมคุณก็คือคนเสื้อแดง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เคยใส่เสื้อแดง แล้วคุณเลิกรักประชาธิปไตยไปรักคนที่มันสืบทอดอำนาจ นะอย่างนั้น คุณไม่ใช่คนเสื้อแดงจริงอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ